สวัสดียามเช้าครับผม MrHotsia เที่ยวสะใจกับบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะครับหลังจากที่ฝนตกไปเมื่อคืน ช่วง หน้าฝนครับของเชียงของวันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับผม MrHotsia เที่ยวสะใจมา นั่งชิลๆ จิบกาแฟครับชมวิวทิวทัศน์แล้วก็พร้อมกับ พูดคุยกันไปด้วยครับ ว่าเป็นยังไงบ้างชีวิตช่วงนี้นะครับ ก็หลังจากที่กลับสัมมนาไปเนี่ยกับจากกรุงเทพกลับจากสัมมนามาผมก็เอากล้องไปซ่อมแล้วเพิ่งได้กล้องมาเมื่อวานนี้เองระหว่างนั้นนี่ผมก็ทำ ครัวสะใจก็คือเป็นอาหารนะครับที่ โบราณนิดนึงแล้วก็เป็นอาหารจาก เอ อี ซี ที่ผมเดินทางไปค้นพบมานะครับ ก็ หลังจากได้กล้องก็เลยถ่ายคลิปให้ชมกันแล้วก็วันนี้เป็นวันดีด้วยครับวันที่ผมเปิดตัวแผ่น ดี วี ดี ของงานสัมมนาครั้งแรก ก็หลังจากที่ผ่านสัมมนาไปแล้วก็มีการบันทึกไว้แล้วก็มา เอ่อขายใน แผ่น ดี วี ดี เพื่อให้เพื่อนๆที่พลาดจากการสัมมนาสามารถที่จะมา ชมกันได้นะครับบางครั้งคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศนะครับจะได้
พ่ออยู่นี่นอนพุ่น นะ
ไม่ ไม่ตกงานหมายถึงว่าได้รับรู้สิ่งที่ผมไปพูดในงานนะครับ ก็น่าสนใจครับในงานหลายๆคน ชื่นชอบกับความรู้ลึกๆเกี่ยวกับ YouTube แล้วก็เกร็ดท่องเที่ยวของ MrHotsia นะครับ กับกาแฟคาปูชิโน่นะครับ วันนี้ผมเอาเครื่องชงกาแฟมา ชงกิน อยู่ที่บ้านของพี่โรจน์เขานะครับ สบายๆ ชอบครับเวลาที่ เห็นท้องนาท้องไร่มันนึกถึงในวัยเด็กของเราเองตอนสมัยก่อนผมก็เคยดำนานะครับเคยตกกล้าเคยอะไร แต่พอโตมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำแล้วตอนนั้นพอจบม สาม ผมก็ พยายามที่จะสอบไปเป็นทหารแล้วก็ในที่สุดก็เป็นช่างฝีมือทหารนะครับประวัติมากมายของผมอยู่ในซีดี ดีวีดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเองก็ ช่วยเขาเรื่องอาหารการกินนั่นครับเรื่องของการทำนาเนี่ยแล้วก็ขอแบ่งข้าวไปกินจะเรียกว่า ทุกวันนี้ก็กินข้าวที่เราปลูกเองก็ว่าได้นะครับไม่ได้ซื้อเขา เป็นวิถีชีวิตแบบง่ายๆพอเพียงครับพริกหรือว่ากะเพราก็ปลูกแล้วก็กินเองนะครับ คาปูชิโน่ของผมนี่ก็คงจะ กำลังดีนะครับ โอ้ยมันยังร้อนไม่หน่อย อืม แต่ก็โอเคนะครับ เนี่ยครับผมชอบกิน กาแฟที่ใส่นมเยอะๆคาปูชิโน่แบบนมเยอะๆผมว่ามันค่อยๆจิบคล้ายๆนมอุ่น แล้วก็ไม่เร่งรีบชีวิต แก้วหนึ่งเนี่ยผมจิบไป นั่งทำงานไปเนี่ยบางครั้งก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งจิบไปเรื่อยๆครับหมดก็พอวันหนึ่งผมจะกินกาแฟแค่สองแก้วนะครับแต่เวลาเดินทางผมจะกินมอคโคนาโกรนะครับ แบบที่มันเป็นเกล็ดๆผสมเข้าไปกินได้แต่ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านหรือบางครั้งพักที่ที่สามารถเลือกได้ครับก็ไปนั่งร้านกาแฟพวกกาแฟสดนั่งชมวิวทิวทัศน์ดูนู่นดูนี่ไปนะครับบรรยากาศเมือง ขอบคุณมากครับที่ติดตามผม MrHotsia แล้วก็ ติดตาม channel ครัวสะใจ จนกระทั่งคน subscriber ตอนนี้ณวันนี้นะครับประมาณ หนึ่งพัน กว่า ยอดวิวนี่มากขึ้นเรื่อยๆขอบคุณจริงๆครับสำหรับใครที่ติดตามผม MrHotsia และยังไม่ได้ติดตามครัวสะใจก็เข้าไป ดูที่